วันนี้นะครับก็โดดเดี่ยว ล้นๆเลยนะครับคนเดียว เนื่องจาก สถานการณ์โควิดณบัดนี้นะครับทำให้ เรา <laughs> ไม่สามารถเอาใครมาด้วยได้นะครับมัน too dangerous นะครับ เราก็เลยวันนี้จะเป็นการเดินเพื่ออะไรวะวันนี้จะเป็นการเดินเป็นการแนะนำครับสำหรับใครที่ต้องการเดินเพราะว่า อยากเก็บบรรยากาศในช่วงโควิดเราก็ต้องโปรเทคตัวเองนะครับวันนี้เส้นทางเราเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นเส้นทางที่เราวางไว้แล้วแหละ แต่พอเขาประกาศปุ๊บ ทุกอย่างก็จบเห่กันไปนะครับ เราก็ไม่สามารถจะมีร้านนั่งกินได้ เลยเพราะฉะนั้นต้องเดิน เอาตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเดินถ่ายรูปและแนะนำในช่วงโควิดเดินถ่ายรูปมัน มีแต่โควิด อย่างที่หนึ่งเลย โปรเทคตัวเองไว้ก่อนนะแนะนำให้ควรใช้ เขาเรียกอะไรอะหน้ากากที่แบบเป็นอย่างนี้นะ หน้ากากผ้ามันเอาไม่อยู่อันนี้ต้องรู้นะเดี๋ยวก่อนพอดีเห็นช็อตเราควรจะยังไงดี ไม่ดีอะยาก ดีหมายถึงว่ามันยาก <laughs> เอาไม่อยู่ คือ ถึงไหนวะเมื่อกี้ อ๋อปกป้องตัวเองนะครับก็คือใช้หน้ากากอย่างนี้ใช่ไหมหรือหน้ากากที่แบบ N95 ยิ่งดีเลย มันจะปลอดภัยนะครับแล้วก็ อย่าเดินในที่ที่ มันอบ หมายถึงว่าในที่ที่ไม่โปร่งพอนะครับเนี่ยอย่างที่เราเดินเนี่ยก็คือมันโปร่งโปร่งอ่ะนึกออกไหมมันจะไม่ใช่ที่ที่แบบว่าอยู่ในห้างหรืออยู่ในตึกอะไรเงี้ยก็อันตราย แล้วก็อีกอย่างก็คือ มีแอลกอฮอล์ เอาไว้ตลอดเวลา โอ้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  ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับ คือมันงงอ่ะ <laughs> หมายถึงมาคนเดียวแล้วแยกประสาทไม่ได้ แล้วก็ ในความที่ โห ไงเดีย สวยอ่ะ คือด้วยความที่ กูจะพูดอะไรเนี่ย <laughs> สมองยังไม่ค่อยดีอยู่ อะไรวะเนี่ย โคตรประหลาดเลยพูดอะไรวะอ๋อรู้แหละ ด้วยความที่ร้านเขาปิดหมดเลยนะหมายถึงว่าไม่ใช่ปิดหมดเลยเขาไม่ให้นั่งใช่ป่ะเพราะฉะนั้น มึงกินข้าวกันให้อิ่ม ไม่งั้นแม่งทรมานเลยนะนอกจากจะเข้าเซเว่นกิน แซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้ามึงจะทำอย่างนั้น แล้วแต่เลยจริงๆเส้นนี้แม่งโคตรมันเลยว่ะ แต่พอมันเป็นโควิดแล้วมันไม่ค่อยมัน คือจริงๆเราชอบมากเลยอะมัน feel มันแบบ โคตรเราเลยแต่ว่า วันนี้ไม่มีสติคิดว่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะถ้า สถานการณ์ปกติแล้วอะเราจะเอา guest มาด้วยไง แล้วร้านอาหารที่นี่ก็มี อะไรอร่อยเยอะจริงๆแบบเรียบร้อยเลยอะวาง plan ไว้หมดแล้วเสียดายมาก นี่นะครับร้านอันนี้เป็นร้าน ครัวซอง แล้วก็จะสามารถซื้อครัวซอง กลับไปกินได้ หรือมึงจะ <laughs> ยืนกินกันไปเลยก็ได้นะครับ จริงๆบ้านเก่าเราอะ เราอยู่แถวนี้นะ ไม่ใช่แถวนี้อะหมายถึงว่าเลยไปอีก ไหนบางลำพูอะ ตรงนี้มันเป็นบางขุนพรหมนะ บางคนเขาก็เราจะสังเกตบางคนเขาใส่2ชั้นไปเลยก็มีนะ ใครที่ชอบกินกาแฟนี่ร้านแถวนี้เยอะ บางคนบอกว่า พอคนน้อยเนี่ย ก็มันเลยไม่รู้จะถ่ายอะไรจริงๆแล้วมันมีอะไรให้ถ่ายเยอะนะมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนไงเข้าใจปะ อย่างเมื่อกี้ เอาตู้ซักผ้ามาปลูกต้นไม้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคนไม่มีเลยนะคนเงียบมาก เดี๋ยวแหละที่ไม่พาใครมา <laughs> นั่งดูแย่เลยอะดูแบบพี่พาหนูมาทำอะไร ใครที่แบบว่าบางทีแบบ ใส่หน้ากากนานๆแล้วจะเป็นลมเนี่ยก็เบรกบ้างนะครับ เบรกได้ อ๋อแล้วก็ไอ้พวก face shield อ่ะ ไม่ได้นะไม่ work อ่ะ กันไม่อยู่หรอก หมั่นล้างมือด้วยนะครับนี่ เราพยายาม composition นะ ไอ้เชี่ยตัวไหนจริงเดี๋ยวมีคนจริงโผล่มากูงงเลย จริงๆเมื่อกี้ลืม <laughs> เวลาการถ่ายกระจกอะ การถ่ายกระจกอะไรที่มันผ่านกระจกอะ เราควรตั้ง manual นะ เพราะฉะนั้นคอมแพค ธรรมดา อันตราย <laughs> มันอาจจะไม่ได้ อันนี้อ่ะก็ยังไม่รู้เลยเมื่อกี้เพิ่งนึกได้ <laughs> เดินมาตั้งไกลเพิ่งได้ มันควรจะต้องตั้งเมนวลเข้าไป เข้าใจปะ โฟกัสอะ ไม่ใช่ว่ามึงจะ auto เพราะว่ากล้องทีมันจับไม่ได้ แต่อันนี้เราคิดว่ากล้องเราฉลาด <laughs> ลูกเราฉลาด เหมือนแบบอวยลูกตัวเอง อย่างเงี้ยเป็นต้นกูไม่ไหว <laughs> กูจะเป็นลม ได้มั้งเดินเล่นไปก่อน Sorry ซอดวง ซอซ้ำไส้ เราชอบมากเลยเวลาเราใส่หมวกแล้วก็แบบ ใส่ขาสั้นใส่ผ้าใบ เราแบบเราจะกลายเป็น คนต่างชาติ เวลาแบบถ่ายแล้วแม่งก็แบบเฮ้ยถ่ายอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจ๋ เขาก็จะงงอ้าวเฮีย เราเคย เด๋แล้วก็ตามด้วยไอสัตว์ มันเป็นญี่ปุ่นเกาหลีอะไรมันสักอย่างเนี่ยไอสัตว์นี่แม่ง ถ่ายเฮียอะไรวะ โอ้โหเต็ม เราก็เด้เด้ไป เริ่มจะปวดหัวอีกแล้วพักหน่อย เราแวะซื้อ ครัวซองหน่อย จะได้ดูมีประโยชน์ ไม่ใช่มาแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย นี่เราถ่ายรูปไปสัก 4-5 รูปเอง แต่อันนี้แม่งเจ๋งว่ะ ที่อะไรก็ไม่รู้ ถ่ายทำไมร้านนั้น ถ่ายร้านนี้ดีกว่า หาร้านครัวซองทำไม ถ่ายร้านเมื่อกี้ดีกว่า สู้ฟังพอปะเนี่ย สี่ เอาครัวซอง3 ชิ้น 2 ถุงครับ
450ครับ
ครับ นี่นะครับ คุณ ครัวซอง2 ถุงนะ ไปฝากน้องๆปลอบใจที่ไม่ได้มาแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มาดีแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ เราควรเก็บครัวซองก่อน นี่นะครับ กระเป๋าของกัสตันลูก้านี่เขาดีจริงๆนะครับ สะดวกพกทุกอย่าง กระติกน้ำของใช้จำเป็นของเขาดีจริงๆลด 15% นะครับพิมพ์โค้ด ARTYP ไปที่ เว็บไซต์ ตามนี้เลยครับ ฮะ เขาไม่ได้เรียกเรา เด้ ถึงแล้วครับกลับมาถึงที่แล้ว กลับมาถึงรถแล้วนะครับเหนื่อยมาก ก็เส้นทางนี้ถ้าปกติ มันก็เดินได้อยู่ นะครับถ้าไม่มีโควิดก็พอจะมีคน ถือว่าอันนี้เป็นตอนพิเศษแล้วกัน เป็นตอนที่เราแนะนำการออกไปถ่ายรูปในช่วงโควิดเนี่ย ต้องเตรียมตัวยังไงควรเดินที่ไหน นะครับระวังอะไร เนี่ยมาถึงกับรถปุ๊บต้อง ล้างมือก่อนครับเดี๋ยวป้ายโป้ยปุ๊บนี่ติดเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมช่วยเหลือพวกเราโดยการสมัครเป็น Membership Level 1 Level 2 Level 3 นะครับหรือจะช้อปปิ้งในเว็บของเรานะครับ wolfinsheep.co ก็ได้ ขอบคุณมากครับทุกคนครับที่ติดตามเจอกันใหม่เมื่อโควิดหายนะครับขอบคุณครับ